เริ่มจะเป็นความจริงแล้ว ใกล้สิเป็นความจริงแล้ว ยังอีกบ่โดน ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ความจริงเข้ามาแล้ว ข้างใน ข้างใน บริเวณขอบนอก รอบนอก ยังด้านนี้ด้านเดียว นี่ด้านเดียว ยังอีกด้าน อีกด้านหนึ่ง ใกล้สิสำเร็จแล้ว ใกล้จะสำเร็จแล้ว นี่ มาเบิ่งด้านนี้ ด้านนี้ก็สำเร็จเรียบร้อย ด้านนี้สำเร็จเรียบร้อยแล้ว ข้างในก็สำเร็จหมดแล้ว สำเร็จหมดแล้ว ข้างในก็สำเร็จหมดแล้ว ยังแต่ปูพื้น หากระเบื้องปูพื้น ยังขาดกระเบื้องปูพื้นอยู่ ขาดกระเบื้องปูพื้น ใกล้สิ 100% แล้ว